สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะไปพบปะผู้คน อี พี ที่สองแล้วนะครับอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไป เดี๋ยวเราไปสุ่มเลขห้องกันเลยดีกว่า
กลิ่นถุงเท้า
พูดละขมคอเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่
พี่อะไร
ผมเอฟ ซี พี่ ผมเอฟ
เอฟซีใคร
ซี ผม เอฟ ซี พี่
เอฟ ซี พี่
อะไรวะ
ใครวะ
พี่อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อะไรเนี่ยฮะ ใครเนี่ย
พี่ทำ YouTube ไงผมดูพี่ทุกวันผมพี่
ใคร ดูทุกวัน
พี่อย่าปั่น
อะ
คือชื่อเก่าพี่ชื่อว่าอะไรนะหมูหมึกกุ้งเออ
ชื่อว่าอะไรนะ
หมูหมึกกุ้ง
พูดแล้วหิวเลย
เป็น อ่ะเห็นไหมกินแล้วหิวเลยประโยคเด็ดพี่อ่ะ
อะ มันติดปากเนาะ
เฮ้ยเจอได้ไงเนี่ย
เฮ้ย ไปดีกว่า
ใครวะน่ะ เจอคนดังพี่
<laughs> เจอ เอฟ ซี ต้องชิ่งนะครับ สวัสดีครับ
อุ้ย อุ้ย
อุ๊ย อะไร
อุ้ยพี่ รู้สึกว่าหนูรู้จักพี่อ่ะ
ฮะ รู้จักอะไรอ่ะ อะ ใครเข้ามา
พี่ทำช่อง YouTube ป่ะ
ช่องไหนอ่ะ
ไอเนี่ยช่องอะไรนะ
ช่องอะไรอ่ะ
ไอ ช่องอะไรเนี่ย
ช่องอะไรไม่รู้ โอ้โห
ที่ชื่อก่อนชื่อเนี้ยพี่ใช้ชื่อว่าหมูหมึกกุ้งอ่ะใช่
เฮ้ย พูดแล้วหิวเลย
อุ้ยใช่ด้วยอ่ะ
ใช่ที่ไหนอ่ะ ไม่ใช่หรอก จำผิดคนละ
ใช่
เอ้า
ทำช่อง YouTube ติดตาม
ถ้าใช่ก็ต้องรู้จักช่องดิเออ
ไอเนี่ย
ไอเนี่ย
ชื่อ เค เป็นชื่อของที่พี่ชอบกินใช่ป่ะ
ใช่ อ้าว เฮ้ย รู้ได้ไงวะ
โอ้ยหนูบอกแล้วว่าหนูติดตามพี่อยู่
ติดตามอยู่ อ๋อ สุดยอดไปเลย
หนูนึกออกแล้ว
นะ นึกออกว่า
ช่องพี่อะชื่อชื่อไข่ตุ๋นใช่ป่ะ
เฮ้ย เราเราไม่รีบนอนพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนเหรอ
หนูไม่รีบค่ะตื่นเจ็ดโมงไปแปดโมงก็ทัน
อ๋อ โอเค เราเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วอะ
อยู่มสามแล้วค่ะ
อยู่มสามแล้วอ่ะ
อยู่มสามแล้ว
เป็นไงเรียนยากไหม
ยากค่ะเรียนไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ตั้งใจเรียนอ่ะเราอ่ะเออ
โอ้ยหนูตั้งใจแล้วถ้าครูเขานั่นแหละพูดไม่รู้เรื่อง
เอาโทษครูเฉยเออ เราเราไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยเลยเหรอ
เพื่อนมันไปนั่งอ่านหนังสือสอบกันหมดแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนดีนี่เออ เพื่อนเพื่อนก็นิสัยดีทำไมเราทำตัวแบบนี้
ค่อยอ่าน
อ๋อเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วเราสอบวันไหนเนี่ยสอบกลางภาคอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
สอบวันไหน
สอบพรุ่งนี้ค่ะ
สอบพรุ่งนี้แล้วยังไม่รีบนอนด้วย
โอ้ชิวๆอะบอกเลย
เฮ้ยชิวๆไปเดาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้จบแล้วทีนี้ แล้วอันนี้อยู่อยู่โรงเรียนมีแบบหนุ่มๆมาจีบไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอแสดงว่าไม่สวยอะดิ ล้อเล่นล้อเล่น อ๋อไม่ไม่มีคนมาจีบแล้วแล้วมีคนที่แอบชอบไหม
มี
เฮ้ยมีด้วยว่ะ
หน้าตาดีเลย
หน้าตาดีด้วย เขาเขาเขาอยู่มไหนอะ
อ๋อชอบ เขาอยู่มห้าแล้ว
มห้าเฮ้ยแอบชอบรุ่นพี่นี่ว่ะ เราเราได้คุยกับเขายัง
อืม แค่ไปเดินเดินซองซอง
ไปเดินเดินส่องส่องเอาไม่ไม่ไม่ทักเฟซไปเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
เอา
เขามีคนอยู่แล้ว
อะอะไรนะ
เขามีคนคุยอยู่แล้วมั้ง
เอา ใครจะรู้เราต้องกล้าเสี่ยงดิเออหนูต้องกล้าเสี่ยงดิลูก
เบอร์หน้ามันไม่ให้
เอาเราเราชอบเขาเราก็ต้องลุยมั่งแหละ
เดินสวนกันทุกวันเขายังไม่มองหน้าหนู
เอาก็เขาไม่รู้ว่าแอบชอบเนาะโอ้โหเดินสวนกันคนเป็นคนเป็นสิบเป็นร้อยเดินสวนกันเนี่ยจะให้มองหน้าทุกคนได้ไง
ไม่มองก็ดีแล้วเดี๋ยวมองหน้าไม่ติด
เอา อ๋อเดี๋ยวมองหน้าไม่ติด โดย แล้วแล้วเขาเขาชอบเล่นกีฬาไหม
เขา เขาดูเป็นลูกคุณหนูค่ะ
เอาเขาดูเป็นลูกคุณหนู เขาเขาเป็นยังไงอธิบายให้ฟังหน่อย
ตัวขาวๆ
ตัวขาวๆอ่า
ตาตีๆ อืมยิ้มน่ารักมั้ง
ยิ้มน่ารักก็มา แล้วหนูหนูชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อลูกหนูค่ะ
ชื่อลูกหนูจริงเหรอ
เฮ้ยชื่อจริงๆทำไมอ่ะ
อ๋อชื่อชื่อน้องน้องลูกหนูนะโอเคโอเค แล้วแล้วพี่คนนั้นชื่ออะไรอ่ะ
เออไม่เอา
ฮะพี่คนนั้นชื่ออะไรพี่มห้านะ
ไม่เอาหรอก
เอ้าถามก็บ่ได้เนาะ
บอกได้บอกไปก็ไม่รู้จัก
เอาบอกมาก่อนเผื่อรู้จัก ทำไมหวงเหรอ
เปล่า
เดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม อันนี้ชื่ออะไรชื่อฝน
ครับผม
ครับผมทำไมต้องครับผมอ่ะเป็นผู้ชายเหรอ
ผู้หญิงค่ะ
เอาอ๋อผู้หญิงโอเคโอเค
คุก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 
เอาเอาเอามาคุกคุกอะไรแถวนี้
ครับผม
แล้วอันนี้เรียนอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ปหกครับ
อะไรนะ
ปหกครับ
ปหกจริงเหรอ
ครับผม
โอ้ยคุกคุกคุกไปดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อมะนาว
ชื่อมะนาว
แล้วชอบมโน
อ่ะและชอบมโนด้วย
ใช่ กลิ่นถุงเท้าทำไม
พูดแล้วขมคอเลย
ทำคลิปเหรอ ทำคลิปเหรอ
คลิปอะไรคลิปหนีบกระดาษ
ไม่ไม่ เป็น YouTube เหรอทำไมชื่อกวนตีนยังอ่ะ
เอา <laughs> โดนด่าเฉย
เพื่อนนายไปละ
เพื่อนเราที่ไหนเรามาคนเดียว
เอาเหรอชมในห้องมาเหรอ
เอาก็ใช่ดิ ไม่สุ่มเลขห้องเราจะมาเจอเธอได้ไง นี่เราอุตส่าห์สุ่มเลขห้องเพื่อมาเจอเธอเลยนะเนี่ย
ผมได้ขีดมั้ง
ใช่ พูดแล้วเขินเลยผมลิขิต
โลกมันกลมหรือเวรกรรม
เอา
อยากฝากช่องไหม
ฮะฝากช่องอะไร ทำไมต้องคิดว่าเรามีช่องด้วย
ช่องพี่อะ เสียงมันน่าหลงใหลอ่ะ
เฮ้ยเสียงมันน่าหลงใหลอ่ะขอบคุณครับ
เฮ้ย เหมือนพี่เอกอ่ะ
เฮ้ยเหมือนพี่เอกเลยเหรอใครอ่ะพี่เอก
เออไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอานึกว่าพี่เอกที่ชอบพูดเอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
เอา
เหมือนมากเลย
แล้วทำไมไม่บอกแล้วเมื่อกี้บอกไม่รู้เหมือนกัน
พี่เอก
เดี๋ยวเราไปแล้ว
ไปไหนอะครับ
ไปนอน
สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับผม โอเคทำไมแต่งชุดเหมือนกันหมดเลย
เอามันสบายดีไงนายแหล่งตัวแบบสบายสบาย
อ๋อ อ๋อ
เออประเทศไทยมันร้อนรู้ไหม
อ๋อนี่สบายนะ แต่งตัวโคตรเฟี้ยวเลยหัวนายนี่โคตรเท่
สุดยอดไปเลยหัวจุก
ไปเล่นกันไหมเล่นกันไหม
เล่นอะไรนาย
เอานายอยากเล่นอะไรอ่ะ
เกมนี้เขามาไว้เพื่อคุยกันอย่างเดียว
เอ้า โอ้ เออคุยเล่นได้เล่นได้
อ๋อเล่นได้เล่นได้
เออเล่นได้
แล้วทำไมนายคุยกับเราอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นทำไมเงียบ
เออไอ้ยเราไม่เปิดไมค์กันแล้ว
เออไม่เปิดไมค์กันอ่ะ
เออทำไมไม่เปิดไมค์
เอออุตส่าห์เข้ามาทั้งทีเนี่ยคุยกันหน่อยเด
เออเขาคู่รักกันอ่ะขนมไทยหมาบูดูดิโต้โคแต่งชุดคู่ได้นะ
เออแต่งชุดคู่ด้วยโอ้ยพูดแล้วแบบอยากจะร้องไห้เลยเนี่ยเอาท่านี้ไป
<laughs>
เออเขาออกมากันเป็นคู่ เราเนี่ยมันตัวคนเดียว
ไม่เป็นไรเราคู่กับนายก็ได้
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
เอาใครเพิ่งมาเปิดไมค์
หนอนไทยครับ
ขนมไทย
ขนมไทย
เป็นเป็นคู่กับอะไรเนี่ยมาบู ใช่ไหม
อือฮึ
โอ้โหเป็นคู่กันจบแล้วไปดีกว่า
เอาไปไหน
ไม่ครับ
อ่ะ
ไม่เขาเป็นน้อง
อ๋อเขาเป็นน้อง
เฮ้ยนายคู่กับเราไง เฮ้ยเราอยากเป็นเพื่อนกับนายอ่ะ
อยากเป็นเพื่อนกับเราอ่ะ
ใช่
เป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหมล่ะฮันเนี่ย
เอ้ยเพื่อนสนิทเหรอ
เฮ้ยมากกว่าเพื่อนสนิทดิ
อ๋อเพื่อนที่สนิทมาก
เฮ้ยอ่ะมีคนออก
ๆเอาโอ
เขาเขา เขาไปนอน้
เขาถึงกับออกไปเลยอะครับ
ไม่ไหวเลย
เขาไปนอนครับ
นายเล่นกับเราก่อนโอ้นายจะไปไหนอะ
อ๋อเขาไปนอน ไปไหนเรายังไม่ได้ไปเลย
เอาก็เล่นด้วยกันก่อนสิโอ้
เล่นอะไรไม่เล่น
เอาทำไมไม่เล่น
เรามาคุยเฉยๆใครเข้ามา
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นโหมดไหน
หมดชีวิตฉันให้เธอ
เอ้ยโคตรเพราะเอาอีก
หยอกหยอก
เอาอีกเอาอีก
เอ้ยว่า
มาปั่นหรือเปล่าครับเนี่ย
อะไรอะไรมาครับเนี่ยแถวนี้
เออ
อาเช่นก็ได้
นายนายเล่นถือ
อะไร
สักตาหนึ่งสี่วีสี่สักตาหนึ่งอะ
เล่นเถอะเอาเอาหมดอะไรนะหมดอะไร ซี บี ซี
สี่วีสี่เออ
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดดิ
หมดแล้วอ่ามาวะ
เออนี่แหละสี่ วี สี่ จัดจัดอันดับด้วย
เออ ก็ได้หมดนะนะนางนาง
อันนี้มันทะเลทรายไม่ใช่จัดเออเนี่ยไป
แต่เครียดเลย เอ้ย
เฮ้ยต้องอย่างงี้
ไปอย่างนี้
เอ้ยเพื่อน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 
เอา มันยังเป็นยุคกุ้มเฉยเลย สวัสดีครับ มีใครอยู่เปล่า
อยู่ครับ
เอาทำไมเพิ่งมาเปิดฮะ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยชื่อแก้ม
อ่ามันก็สะกดเป็นไงทำไมไม่สะกดอ่ะ
เอา เหมือนโดนด่าเลยมั้ย
ร้อนอ่ะโอ้โห
ห้องเราเปิดเปิดแอร์มาอยู่ด้วยกันไหมฮันเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้เก่งเลย
อ๋อเกรงใจ แล้วอันนี้เรียนเรียนอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ม
มไหน
มมสอง
มสอง
หนูรู้ที่หนีแฟนมาเล่นเกม
มีแฟน <laughs> ยังไม่มีแฟนเลยโอ้โห อย่าพูดถึง
ผู้ชายเขา ผู้ชายเขาพูดถึงกันทุกคนอ่ะแหละไม่มีแฟนไม่มีแฟน
โอ้ยอย่ารวมพี่แล้วกัน
ทำไมทำไมถึงทำไมถึงตั้งชื่อนี้
มันขมคอดี
พอเถอะไม่ใช่เรื่อง หนูรู้ ว่าพี่อ่ะหนีเมียมาเล่นเดี๋ยวเมีย
อีกแล้วนี่เมียอีกแล้ว
รับ
ไม่มี
พี่ตอแหลแล้วโหนิสัยไม่ดี
นะ ก็มาว่าแต่พี่เว้ย อยู่ต่อไปก็คงจะโดนด่า
<laughs> เอาแล้วพี่ไม่อยากโดนด่า
ไม่ ใครจะอยากโดนด่าฮะ
เมียพี่มาตามแล้วพี่กลับบ้านกัน
<laughs> ยังไม่จบเรื่องเมีย ไม่มีก็ยังไม่มีเนี่ยโอ้ย
แต่หนูอยากให้พี่มีไง
อยากให้พี่มีหนูก็มาเป็นแฟนพี่ฮันนะ
โอ้พี่อะโอ้ เรียกเมียพี่มาฆ่าพี่แม่ง
อีกล้อเมียอีกล้อ ยิ่งอยู่นานยิ่งโดนด่าไปดีกว่า ขี้เกียจโดนด่าแล้วเนี่ย
เอาไปเลย โอ้
บาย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 ไปละ
เออคือไม่มีใครอยู่ไทยแก
เอา
แต่มันดี
ก็ชอบด่าเขาใครจะอยากอยู่ด้วยวะ
โอ้ยพี่เอมันร้อน เปิดพัดลมสายเกียร์สาม
บ่นทำไมบ่นทำไม
ทำไมต้องดุกันด้วยวะ
อ่ะขอโทษขอโทษ
อันนี้คือไม่ใช่รหัสหนูจริงๆพูดจริง
แล้วทำไมไม่เอารหัสตัวเองมาเล่น
ๆไม่เอาขี้เกียจมันไม่มันไม่มีใครสุ่มเจอหนูไงก็เลยเอารหัสมาเล่นรหัส
อ๋อ
รหัสที่เติมน้อยนิดกระจิตลิดมันก็คือรหัสที่ฉันเอง
รหัสพี่เอารหัสพี่มาเล่นด้วย
ที่เติม เออเดี๋ยวก็จะเอ้ยมีสีขั้นสูงใหม่มาแล้วว่ะเติมให้ได้ปะ
เฮ้ย ต้องไปเปลี่ยนแล้วแหละไปไปละ จะได้แยกจากกันสักที
โอ้พี่อย่าทิ้งหนู
เอา โอเคพี่ไม่ทิ้งหนูก็ได้
เกลียดพี่วะ ไม่หนูจะไป add พี่ในรหัสนั้น
แอดทำไมเพื่อนเต็มแล้ว
โอ้นิสัยไม่ดีเลยว่ะ
อยากแอดเพื่อนเหรอ
เออ
ต้องต้องร้องเพลงให้ฟังก่อน
อยากแอดทำไม เพลงอะไร
เพลงที่หนูชอบฟังอ่ะ รอฟังอยู่
แค่ ส่งยิ้มมาดูเธอทำฉันกระวนกระวาย
เออ เออ
มีคนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้
เออ
ตก รักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้แค่เธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่ให้ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมาพอหนูก็
เฮ้ย สุดยอดไปเลย ไปละ ได้ฟังเพลงก็ชื่นใจ
เอา โอ้ ร้องเพลงให้ฟังแล้วก็หนีเลยค่ะน้องๆพี่เขาไม่แอดเราอ่ะโอ้โหทุกคนดู
เอาไม่แอดใครอ่ะทุกคน
เรา เราจะแคปภาพ ยู ไอ ดีเขาไว้
เฮ้ยอย่าแคปภาพ เฮ้ย
เรายัง
อย่าอย่าแคปภาพนะทุกคน
<laughs> อ่า
เอา เอา ทำเสียงสะอื้นอีก
ก็ดูพี่ดิโอ้โห
เอา <laughs> ทำไมอ่ะ
ก็พี่ไป add อ่ะหนูไม่มีคน
ทำไมต้องแอดด้วยอ่ะ
ก็เพราะหนูไม่มีคนทะเลาะต้องให้พี่
เอา
add รู้ไหม
รู้ไหมอ่ะว่า
ว่า ว่า
ว่าว่าให้เราไปได้ยัง
โอ้
เอา
<laughs>
ทำเสียงสะอื้นอีกเหรอ อย่าทำเสียงสะอื้นดี
ทำไมอ่ะผิดตรงไหนอ่ะ
มันน่าสงสาร น่ารัก อ่าไปละไปละบ๊ายบาย
ไม่บาย
ครับสวัสดีครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ